ท่านผู้ชมหลังจากที่เราอิ่มเอมใจจากการกลับภูมิลำเนาไปหาครอบครัวหรือว่าไปหาคนที่เรารักไปพักผ่อนอะไรก็ตามแต่
ครับ อืม
หลังจากนี้แหละครับ ถามว่าอาจจะมีการแพร่ระบาดเพิ่มมากขึ้นไหมสำหรับเรื่องของโควิด -19 แน่นอนครับทำให้ทางด้านนายกรัฐมนตรีเองนะครับก็มีการส่งสารแนะนำวิธีการปฏิบัติตัวหลังจากที่กลับมาจากภูมิลำเนาของท่านไม่ว่าจะการเป็นกลับเข้าที่ทำงานหรือกลับไปหาครอบครัวครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย ทั้งทหารตำรวจพี่น้องประชาชน รวมถึงผู้ประกอบการประชาชนที่ให้ความร่วมมือปฏิบัติการ ตามมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างรัดกุมในช่วงวันหยุดที่ผ่านมา จากนี้เป็นต้นไปขอให้ทุกหน่วยงานจัดเจ้าหน้าที่ดูแลประชาชนที่เริ่มทยอยเดินทางกลับเข้ามาทำงานหลังสิ้นสุดวันหยุดยาวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ พร้อมมอบหมายสาธารณสุขและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมความพร้อมรองรับหากเกิดคลัสเตอร์โควิด -19 หลังสงกรานต์และขอให้ประชาชนคอยสังเกตตนเองนะครับหลังจากเทศกาลสงกรานต์ 7-10 วัน หากมีอาการเบื้องต้นเช่นไอมีน้ำมูกไข้สูง 37.5 ควรรีบพบแพทย์และแจ้งประวัติการเดินทาง และหากพบว่ามีอาการหรือมีความเสี่ยงให้ตรวจด้วย ATK ทันทีครับ
แล้วก็หลีกเลี่ยงนะครับการพบปะผู้คนจำนวนมาก หากต้องพบผู้อื่นนะครับให้สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา work from home ตามความเหมาะสม และปฏิบัติตามมาตรการ 2U นะฮะเพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดรับเชื้อโควิด -19 คือ Universal Prevention นะครับ มาตรการป้องกันตนเองขั้นสูงสุดตลอดเวลาครับอย่างเคร่งครัด โดยเน้นการเว้นระยะห่างสวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆ ไม่ใช้ของร่วมกับผู้อื่น รับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ และ Universal Vaccine ด้วยนะฮะก็คือเป็นการเข้ารับวัคซีนนะฮะโดยเฉพาะเข็มกระตุ้นในตอนนี้ที่
ครับ
เรากำลังรณรงค์กันด้วยนะครับเพราะจะเป็นการลดป่วยหนักหรือเสียชีวิตได้นะครับอย่างไรก็ตามครับประชาชนสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรคหมายเลข 1422 นั่นเองครับ
ก็ปฏิบัติตามข้อแนะนำของทางด้านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือว่ากรมควบคุมโรคนะครับด้วยความห่วงใยของนายกรัฐมนตรีเนื่องจากว่าหลายคนอาจจะถามย้อนกลับมาว่าทำไมเพิ่งมาแนะนำตอนหลังจากกลับสงกรานต์ท่านผู้ชมต้องเข้าใจว่าเรามีนโยบายเรื่องของการเดินหน้าของการป้องกันโรคพร้อมกับเดินหน้าเศรษฐกิจ
ครับ
หากเราจะ
ถูกต้อง
ใช้ด้ามหักด้ามพร้าด้วยเข่าอีกเหมือนเดิมเราก็จะแย่กันนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจเองก็ต้องเดินหน้าต่อไปเนาะ
คือแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยคือศบคเขามีการประกาศมาเนาะมาตรการของปีนี้คือก่อนระหว่างแล้วก็หลัง
ครับ
คือตอนนี้เข้าสู่ในช่วงของหลังเทศกาลสงกรานต์แล้วแหละ
ใช่
กับมาตรการที่เราได้บอกคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้นะครับ
อย่างไร
แต่ก็อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญเรื่องอย่างที่ผมบอกไปวัคซีน
ครับ
ก็สำคัญเพราะว่าตอนนี้วัคซีนเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้อัตราการป่วยหนัก
สั้นลง
ใช่แล้วก็อัตราการเสียชีวิตน้อยลงด้วย
ครับนี่แหละก็อยากให้ท่านผู้ชมคิดตามไปพวกเรานะครับว่าด้วยความห่วงใยฝากไปถึงพี่น้องประชาชนด้วยละครับ
ครับ